สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขาหวยฮานอยนะคะ งวดวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ 2566 นะคะ วันนี้ให้ที่ 3 นะคะ แต่เราให้มา 5 ชุดมี 4 6 6 8 9 1 1 3 3 5 นะคะ เน้นที่ 35 1 3 5 5 1 5 3 นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ให้ดูแต่เลขชุดนะ เมื่อวานเราให้ดูตัวเลขสูตรไปแล้วนะ น่าเสียดายนะ ผลออกนะคะ เฉพาะกิจ 54167 พิเศษ 130 24 นะคะ 24 ก็มีในสูตรเราเนาะ น่าเสียดายนะคะ เน้นที่ 13 และ 19 เนาะ ปกติมา 89301 นะคะ VIP 82306 นะคะ นี่ก็คือผลออกเนาะ วันนี้นะคะ เด่น 3 นะคะแอดให้เนาะ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขหน้าจอให้นะคะท่านผู้ชมค่ะฮานอยวันนี้นะคะ เม็ดเดียวนะคะ 35 นะคะสำหรับคนทุนน้อยเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตาม ฮานอยของแอดเรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ